แบบเหงาๆตัวเองมีอะไรพูดมาพูดให้หมด
คืออย่างนี้มัน
ที่เขารู้มานะตัวเองอะกับผู้หญิงคนนั้นอะหน้าตาคล้ายๆกันด้วยเนื้อคู่เหรอคบกันมานานแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่เนื้อคู่จะฟังไหมเล่า
ฟังสิพูดมาสิ
คือผู้หญิงคนนั้นเนี่ยนะ
ไม่ต้องพอ ขิมรู้ทุกอย่างทุกอย่างที่มันอยู่ในใจขิมอยู่ที่ว่าขิมจะพูดออกมาหรือเปล่าเตยเราเลิกกัน เสียใจอะที่เขาไว้ใจอะทำไมตัวเองทำเขาแบบนี้เตยขอให้โชคดีขอให้รักกันกับผู้หญิงคนนั้นให้นานๆเราเลิกกัน
ดี อธิบายซะกูเหนื่อยใช่คือกูกำลังจะบอกว่ารูปนั้นนะรูปกูเองกูแต่งหญิงและสวยมากด้วย สวยกว่ามึงอีกชะนีเตี้ย ขี้เกียจแอปละเบื่อมากแล้วอย่าให้มีผัวนะ กูจะจกผัวมึง เตี้ย เฮ้ย